มื่อนี้มาเลาะนามาเบิง่งนาก็ได้ได้ไดมาติดตามมาติดตามเบิง่งมืออาชีพเพิ่นเพิ่นพามาหานอนเด็กกำลังเข้ามากำลังเข้ามาเด้นี่เลยก็ารเตรียมคุ่แลนอนอะไรอยู่ทั้งหัวหนาพี่แหละบ้านานาโนคุ้มเมืองทุรคมพี่แหละติดตามไปเบิ่งเพิ่นกันเด้อเสีเสอาแต่ลายปันได้มื่อนี้นะ่ะเอาแต่เตรียมคู่เนี่ยก็อพอเนาะ เป็นนะพี่น้องเบิ่งไหมปลานอไรเกียดนี่นะกับบ่ได้หลายดอกบ่ได้หลายก่อดอกแต่ว่ามันหกักนอมันหลายยามนี่นะบุิดไปออกมาทางที่เลยจังไงแล้วก็ออกไปแซนหันทางรถทางนี้เลยยังออกไปทางนี้เลยหนทางรถจังไงมันใกล้จะได้ไหลายเนี่ยตัวจีกลับคืนไปนหอดรถเฮาหัน,หนโวยยันเตรียมคุ้แท้ะ ไปไปทางนี้กำกวาพี่บาต้นยางไปนะยางไปใส่ก็ไ,ได้นะอยู่แคมทางแคมหอมทางยางนี่กะบ่ต้องไปมบนเขาเลิกก็ได้นะยางเลาะตามทางเกานี่กับ่อึดละนอนออกมานั่งท่าเพื่อนอยู่นอกเพื่อนยังซอกอยู่ตานหลังไซพุ่นเตรียมกำมือเราตรงได้แปลงหยัดไม้ได้ปะนี่เตรียมคู่เราเออเบิ้งจับซ้อนไม้ก่อน ออกมาทางหอมทางหอมลงไปนาได้หน่พี่น้องทางหอมของก็เจ้าลงไปนาเนี่ยนี่อยู่แค้มทางแบบนี้นะบึ่งไหมนอห์นะสังลางสังลางอยู่นี่หลายแทะกระดูกแด้เข้าไปในได้หนิ่พี่นอกนี่นะหลายแท้นี่ฮักเอาวัดโบไฝแล้วน,นี่นะ นะทางข้างหันก็นมีเดี๋ยวพามาเบิรงโอ้คือนอจังทร์ี่นิดต้องได้เอาเสียมมากรอนอโนดินน,นี่นี่ตรงนี้นนอดินนี่นะนี่เนี่ยเพิ่นเอาเสียมมากรอนเอาอพอาุ่นก็ไปทางไหนพุน่นเดี๋ยวไปใกล้ๆแต่ว่ากล้องามาโฟกัสซังล่างอยู่หุ่นอยู่ในหุ่นเทาเอ้ยมาเอาเสียมมากรนเอา ไล่ฟดกูกับไก่สะเต็มละไลยแท้โมนโมนหานอนนี่เดี๋ยว่อยจะเข้าไปในนี่ก่อนก็จะเข้าไปเบิงอยู่ในนี่ข่อยเห็นเดี๋ยวไปไก่กข้าเห็นมีอยู่สองสามนอนเราจะเข้าไปเบิงว่ามันมีลายบ่อลูกบอลเข้าไปในบนเขามาในพี่พี่น้องเขามาให้ในพี่แงหลายนี่ ตัวฟางดินนั่นนี่โอ้ยข้าวฉีกันเขามาในใน,นี่ธรรมนเขามาแล้วหลายแท้ะเอาเสียมมาเสียมอยู่นอกคุณหักออกตัวนี้มันหักได้ก็หักออกม,อมันมาหลายทแท้ในในี่อ้ยจะนั่งเจ้าไปเมื่าไนี่เอาไปก็เอาไปเพื่อพี่นอ้องก็อมแอม ไปปั่นพี่ปั่นน้องกินไปน้าลำบัางตัวเองโอ้ยกินหน่อยเดียวกับผู้แหงแล่ะมันหาได้อยู่ตลอดหน่อยงามน,นี่นะเหนียวออตัวนี้ก่อนง้มแทะส่อ่อนไปออกไปนอกคุณแต่จะอนอกไปยังหลายผู้แหงแล่ะออกไปนอกนี่ครับใกล้ใกล้ทางรถนี่แหละอยุ่แคมทางนี้ได้ เพ่ยอนออกย้อนออกมาไห้เห็ได้ทั้งในระบหวนีงเตรียมคุ่เราเพิ่งยังเกัาไปเอาเสียมอยู่ผู้หากหาเมื่อนเห็นแหละแต่ว่าผู้หิวคุอันที่ล่ะต้องได้เอาไปเทใส่รถไปก่อนมาจังเอาคุกลับมาใส่อีกเพราะว่าเพิ่นยังหาอยู่ในอีกอยู่ด้ต้องได้ออกไปถอกไว้เทไว้ปสักก่อนตัวขู่นเอาไปไว้รถแหละเรื่องนี่วะเพิ่นกองไว้นีด เอามาใส้เอาบาดเอาลายปันไดเอาเปลามาใส้เอาบาดนี้นะอือบอส่วนเพื่นบอกว่าพอแล้วบอสเอาแล้วเพื่นก็เออเออเออแต่ว่าบัดยางมาบาดเห็นบาดเห็นเพื่อนปะบาดเห็นก็วัดออกบ่ได้สบายเลยไปมากก็เลยบ่ได้พอบ่ได้เมื่อจะเถื่อมาไดนก็เห็นตลอดเนาะ อดออกบ่ได้หรอวา <laughs> มันหลายพดสิ <laughs> มเมื่อกเมื่อบ่ได้มันเห็นก็ได้เอาพุ่นอยู่ในกอพุ่นอีนนะนก,กันนะดีเชนเข้าไปตรงแม่น,ะน่ะเต็มอัญยะเลยได้หันจะได้ <laughs> มเมื่อบ่เนาะมื้อนี้มาโยนออกมาจิบ่เต็มเปาอีกบ่เนาะบัดนี้บ่ได้เมื่อจักเทื่อพี่น้อง <laughs> อุจุบเต็มเปอีกบัวนอะปานนี้ก uh, <t ien peu>. ูพี่แดนตังสีเอาลับตาหยางเอาเวลาออกไปนะเนาะท่ามันจังโบเห็นเห็นอุ้ดเอาก็ได้มันหลายโพดอีฝออีแม่เอ้ยไปไปเมื่อลับตาหยางเอาบ่นพี่น้องเอ้ยสบายดี